จังหวะนี้ สองพันสี่ร้อย บาท วาย หนึ่งตัวโอ้โห สามพัน บาทสวยๆ วาย สามตัวคุณผู้ชมอีก แปดพันหนึ่งร้อย บาทเลยนะโอ้โหเอาเลยครับกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่บอย แอนด์เดอะแก๊งครับครับทุกคนครับตอนนี้เราอยู่ที่หน้าสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับและเกมที่ผมจะมาเล่นในวันนี้ก็คือสล็อตมาจองเวย์สองที่มีอัตราชนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคุณผู้ชมโอ้โหสูงมากๆนะครับเอาเลยครับคลิปนี้จะเป็นยังไงนะครับผมจะสามารถทำกำไรได้หรือเปล่าถ้าคุณผู้ชมทุกคนพร้อมแล้วก็ไปลุยกันเลยครับไป โอเคทุกคนตอนนี้เราก็อยู่ที่หน้าเกมของสล็อตมาจองเวย์สองเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับภาพสวยๆดูง่ายๆเกมเก็บสไตล์ตัวคูณนะคุณผู้ชมเกมสไตล์เก็บตัวคูณสีอะไรเนี่ยไปให้ผมดูเกมกันเลยดีกว่านะคุณผู้ชมโอ้โหหนึ่งร้อยบาท วาย สองตัวมาอีก หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ บาทสวยๆ วาย สองตัวมาอีก เก้าพัน กับอีกเจ็ดสิบห้า บาทคุณผู้ชมโอ้โหมาอีก เก้าร้อยยี่สิบห้า บาทไหลยาวๆหรือเปล่าโอ้โห สวยจัดจัดครับผมคุณผู้ชมโอ้โหอะไรครับเนี่ย ผมไม่ได้ตั้งตัวเลยคุณผู้ชมโอ้โหเปิดมาก็เอาเลยเหรอ โอ้โหสวยงามมากๆเลยคุณผู้ชมโอ้เมื่อกี้นี้ดอก เก้าพัน ไปนะครับโอ้โหหัวใจแทบวาย หัวใจแทบวายจริงๆคุณผู้ชมโอ้โหเงินรางวัลระดับ super mega ไปโอ้โหเดี๋ยวเรารอยอดสักครู่นะคุณผู้ชมว่าปิดไปที่เท่าไหร่โอเคครับผมปิดไปที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคุณผู้ชมสวยๆเลยโอ้โหเอาเรื่องเกินครับผมเอาเลยครับถ้าเผื่อคุณผู้ชมนะครับสนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะคุณผู้ชมยังไงก็ฝากคุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง Boy and the Gang นะคุณผู้ชมโอเคผมเดี๋ยวเราไปดูเกมกันต่อวันนี้ทุนของเรา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคุณผู้ชมตอนนี้บวกมาพอสมควรเลยทีเดียวโอเคผมจังหวะนี้ วาย หนึ่งตัวโอ้โหมาอีก หนึ่งพัน กับอีกห้าสิบ บาทคูณหกเออคูณห้าโอ้โหคูณหกอะไรเล่าจะข้ามขั้นตอนตลอดเลยคุณผู้ชม <laughs> ตื่นเต้นนะผมโอ้โหเจอดอก เก้าพัน ไปนี่แบบ โอ้ยคุณผู้ชมลิ้นเหลวเลยทีเดียวนะครับผม โอ้ยไปครับผมลุยลุยกันต่อคุณผู้ชมโอกาสสองช่องนะครับ มาหรือเปล่าโอ้โหฟรีเกมของเราเหลือช่องสุดท้ายท้ายสุดคุณผู้ชมมาไหมโอ้โห สวยสวยนึกว่าจะไม่เข้าซะแล้วนะครับสำหรับ scatter โอ้โหคุณผู้ชม หนึ่งพันแปดร้อย บาทพร้อมกับสาม scatter สวยๆครับผมสิบ free spin นะ โอ้โหสวยจัดๆเลย แจ่มแมวมากๆครับคุณผู้ชมไปลุยลุ้นกันนะครับลุยลุ้น ลุยลุ้นมันฮาจะเป็นยังไงครับผมไป จังหวะนี้ สองพันสี่ร้อย บาท วาย หนึ่งตัวโอ้โห สามพัน บาทสวยๆ วาย สามตัวคุณผู้ชมอีก แปดพันหนึ่งร้อย บาทเลยนะโอ้โหคูณสิบไม่ไหลโอ้โห เต็มโบกมากๆเลยคุณผู้ชมสุดจัดประหลัดบอกจริงๆครับผมโอ้โห สวยงามมากๆเลยครับผมปิดไปที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทคุณผู้ชมโอ้โห สวยงามมากๆสวยงามมากๆเลยคุณผู้ชมไปครับผมลุยกันต่อ จะมาอีกหรือเปล่าครับผมโอ้โห เหมือนจะเงียบๆไปแล้วนะคุณผู้ชมจังหวะนี้วายมาหนึ่งตัวครับผมโอ้โหหกร้อยบาทนะ ไปคุณผู้ชมลุยกันต่อครับผมเหลือโอกาสอีกสี่ครั้ง จะมาเพิ่มอีกหรือเปล่าวายหนึ่งตัวคูณสี่โอ้โหหกร้อยบาทอีกแล้วครับผม
五条。
สามครั้งของเราจะเป็นยังไงคุณผู้ชมโอ้โหเหลือสองครั้งไปแล้วนะครับเหลือหนึ่งครั้งไปแล้วครับผมโอ้โหการหมุนครั้งสุดท้ายโอ้โหน่าเสียดายมากๆคุณผู้ชม อ่าเงินรางวัลรวมของเราเท่าไหร่ครับผม หนึ่งหมื่นสี่พันเจ็ดร้อย บาทนะคุณผู้ชมโอ้โหสวยงาม มากๆเลยนะครับโอ้ยแจ่มจริงๆครับผมตอนนี้ทุนของเรา หนึ่งพันหกร้อย บาทนะคุณผู้ชมกำไรก็เท่าที่คุณผู้ชมเห็นเลยนะครับโอเคครับผมวันนี้ก็จะประมาณนี้แล้วกันนะคุณผู้ชมสำหรับคุณผู้ชมที่สนใจอยากจะรับสูตรหรือว่าโปรแกรมสแกนสล็อตที่ผมกำลังใช้อยู่เนี่ยนะครับรวมถึงสนใจอยากจะเล่นเกมค่ายเดียวกับผมก็สามารถคลิกมาได้ที่ลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะทุกคนโอเคผมสุดท้ายนี้ก็ต้องขอฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งเอาไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่อง บอย แอนด์เดอะแก๊ง นะครับทุกคนโอเคครับผมวันนี้ผม บอย แอนด์เดอะแก๊ง ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ